Muchas gracias afición, este é para vosotros. Sí. Enjoy, gracias, afición, este para vosotros. Sí. Sí. Sí.

เอ็งจอยครับผู้ทีเดียวผมจะตายจังหวะนี้ผมจะสวน <c oughs>

มึงจะเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนใจแต่ขอให้มึงรู้ไว้เถิดว่าวาระสุดท้ายของมึงมาถึงแล้วเอ็งจอยครับผู Muitas graças, aficionados. Este é para vosotros. Sí!